ยินดีด้วยณเดชน์สำเร็จการศึกษาปริญญาโทแล้ว ถึงจะไม่จบตามเป้าสองปีแต่พระเอกสุดหล่อณเดชน์ คุกิมิยะก็ฝ่าฟันเรียนปริญญาโท วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตจนจบ เรียกว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แต่ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จทั้งการงานและการเรียน ล่าสุดวันนี้ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันซ้อมรับปริญญาของมหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งหนึ่งในนั้นณเดชน์เข้าซ้อมรับปริญญา โดยทางเพจรังสิตยูนิเวอร์ซิตี้ได้โพสต์ภาพหนุ่มณเดชน์ในชุดครุย สวมแมสเรียบร้อยพร้อมระบุว่าไอ้พร้อมแล้ว แฮชแท็กซ้อมรับปริญญา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ขอแสดงความยินดีกับณเดชน์ด้วยนะคะ